สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้อง ห่างหายไปโดน <laughs> ห่างหายไปโดนซะเหลือเกิน เพิ่งสอบเสร็จค่ะ ผลออกก็ไม่ผ่านนะจ๊ะ <laughs> ไม่ผ่าน B1 นะ ต้องเอาใหม่ ไม่ยากพี่น้อง ในห้องมี 10 คนผ่านแค่สองคน B1 นะ เพราะว่ามันมีกฎเนาะ ต้องพูดให้ได้ 75 คะแนนเนาะ ถึงจะได้ B1 เนาะ บางคนเขียนจดหมายได้ B1 การฟังการอ่านได้ B1 แต่ว่าการพูดได้ 71 คะแนน ก็ไม่ผ่านนะจ๊ะ <laughs> กฎเยอะ ภาษาเยอรมันยากที่สุดในโลก อ๋อ บ่ได้ก็เอาใหม่เนาะ ยังอยู่นี่อีกนาน เดี๋ยว มา ขนมจีนน้ำยาป่ากะทินะคะ ผักมันอยู่ข้างหลังไปเด้อ ธุระเยอะแยะตะแปะไปหมดเลย ก็สิใส่มือแน่ ใส่ส้อมแน่ กินเสียงดังเพราะว่าไมค์อยู่ตรงนี้นะคะ ทำคลิปกินมันก็ต้องเสียงดังเป็นธรรมดาแหละพี่น้อง คนก็สิว่าน้องกินเสียงดังเอาไมค์จ่อปากมากเกินไป คลิปกินมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเสียงบ่ดังมันก็บ่แซ่บ มันก็บ่ฟินเนาะ ไปเบิ่งคลิปเกาหลีเนี่ย จูบจาบ จูบจาบ <laughs> คนเกาหลีนะ เลิศ น้องโซเฟียอยู่บ้านค่ะ คนๆ แป๊บหนึ่งนะคะ น้ำข้นๆ เพีย ใส่ส้อมแล้วกันเนาะ คึดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ มา ช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อย ดื่มบ่อย แก้มออกนะ <laughs> บวมเบียร์ แซ่บค่ะ พากันไปเบิ่งอพาร์ตเมนต์ หาหม่อง บ่ค่อยถูกใจเท่าใด ทำเลบ่ค่อยดี ก็สิยากๆ ในช่วงนี้ หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถูกใจ แบบ อพาร์ตเมนต์อยู่เบอร์ลินนี่ โอ้ มีแต่ 22 ล้าน 18 ล้านอัพจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่ว่าคันอยู่ห่างจากโตเมืองไปแน่ก็สิประมาณบ่ถึง 20 ล้านเนาะ อยากได้แบบห่างๆ จากโตเมืองไปนะ ให้มันมีป่า มีเป็นสวนเป็นหยังซี้นะ บ่อยากอยู่แบบคอนกรีต เบื่อ ว่าปีหน้าสิซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะ ก็หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถูกใจ วุ่นวาย เรียนจบแล้วก็ เดี๋ยวเขาเปิดคอร์สใหม่ก็สิไปเรียนต่ออยู่ค่ะ ไปเรียนใหม่ <laughs> เอาให้มันได้ บางคนเขาเรียนซ้ำสองรอบ เขายังไม่ผ่านเลย B1 เพื่อนในห้องเรียนเขาเรียนสองสามรอบสองรอบไม่ผ่านไปเรียนอีกรอบที่สามเนี่ย วินนี่ก็สิเรียนเอาจนมันได้พุ่นละ เพราะว่าถ้าคิดว่าจะปักหลักอยู่ที่เยอรมันแล้วบ่ใหญ่แล้วก็ จะได้ซื้ออพาร์ตเมนต์นะ เพราะทุกวันนี้ก็เช่าเขาอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวบ้านนี่แตะไม่ได้เลย35 ล้าน มันไม่ไหวอะ แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ ขนาดอพาร์ตเมนต์ ยังมองที่วินนี่อยู่นี่อันนี้ของคุณหมอได้นี่เช่าคุณหมออยู่ อพาร์ตเมนต์เนี่ยนะ20 ล้านเด้คันเป็นซื้อนะ คันเป็นบ้านเฮาเนาะ5-6 ล้านเนาะ ได้ยังรู้เลยเนาะคันเป็นไปสร้างบ้าน เยอรมันนี่โหดอยู่เด้ บอกฟังซื่อเด้อหรือว่าอีห่าเนี่ยไม่ขี่คุยเถอะ มาบอกให้ฟัง คุณเพีย หมดหรือยังคะ สิพูดพุดโพเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ถ้าลูกไปโรงเรียนกะสิ ตั้งใจออกกำลังกายแล้ว ต่อ เหมือนมันอิ่มตัวแล้วไหม หัวขาดเนาะ ทำคลิปวิดีโออ่ะ มันถึงจุดอิ่มตัวไหมพี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเท่าใดนะแม่ก็คือแบบ พุดๆพัวๆ ถ้ายามใดว่างอีหลีก็สิเฮ็ดสิอัด ตะลิตวนพี่น้องผู้เพิ่นขึ้นฮอดเฮานะเพิ่น อยากเบิ่งเฮาแล้วอยู่นี่ก็หายไป สอบการเมืองเสร็จแล้ว33ข้อ คิดว่าผิดไม่เกิน3ข้อง่าย <laughs> การเมืองง่ายอยู่พี่น้องเพราะว่าตั้งใจอ่านหนังสือนะ ก็กินอิหยังผักก็ได้หลายครั้ง มันคือสั่น น้องมาหาเนี่ยก็เลยทำขนมจีนให้น้องกิน น้องคนที่รู้จักกัน แล้ววันนี้ก็ ย่างกุ้งแล้วก็ ต้มตีนไก่เนาะต้มซุปเปอร์ตีนไก่มา กินอย่างเงี้ยอ้วนนะคะบอกเลย ขนมจีนนี่ตัวอ้วนเลย ห่อหนึ่งนะขนมจีนอ่ะ 2,000 กิโลแคลอรี่ 2,000 แคลอรี่บอกเขากันนะ ตัวอ้วนเลยนะจ๊ะ อือฮึคุณแม่พาไปปั่นจักรยานนะลูกนะ อืม กั้งแซ่บครับชะอมบ่มี เหมือนไปจอบเบิ่งบ่มีอยู่ร้านนั้นเวียดนามน่ะ เอาลูกชิ้นไปใส่ ช่วงเทศกาลน้ำหนักขึ้นอยู่เด้พี่น้อง บวมเดียว
Mami,
จ้าลูก
der guckt auf der Google.
อืม
Das ist.
อือหือ สามีไปอยู่กับลูกสองคน เอาไปถ่ายทำโฆษณาที่แอฟริกา สบายอยากเลย บันเทิงมาก อยู่กับลูกสองคนหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็แผนว่าจะกลับไทยสงกรานต์นี่แหละพี่น้อง มันจะเป็นยังไงนี่ รอดูสถานการณ์นี้จะให้กักตัวไหมนี่ จริงๆ อยากจะชิลที่กรุงเทพสัก4 คืนเนาะ แล้วก็ลงภูเก็ตหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับกาฬสินธุ์แล้วก็กลับเยอรมัน จะกลับ3 อาทิตย์ แต่ดูสถานการณ์ก่อนว่า พอจริงๆบ่อยากบินตรงไปภูเก็ตอยากชิลอยู่กรุงเทพก่อนนะ จะไปพักที่โรงแรมบาเยนทีหมองเก่าอะนะมีความรู้สึกคิดถึง <laughs> ขึ้นฮอดประเทศไทยแฮง ว่าปีนี้จะเอา holiday big holiday ที่ไทยแลนด์เนาะ มันจะคือบ่อยากไปเที่ยวแบบว่าไม่ต้องระแวงโควิดนะเนาะ อยากให้ประเทศกลับมาเป็นปกติจริงๆนะ ที่บ้านน้องโซอยากกลับกาฬสินธุ์ไปหายาย อยากไปเฮ็ดคลิปอยู่นา หาสระปลาตำบักหุ่งสินะไปตำม่วน นานๆมาเฟีย นานๆมาทีก็จะพูดเยอะหน่อยเด้อคุณหอด เอ้า
Piep, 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 piep. Piep, piep.
แซ่บคักโอ้ปวดพอ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะที่แบบว่ายังติดตาม แล้วก็ขึ้นฮอดกันเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ลืมกันนะ พี่นี่จังซี่ล่ะพุดๆโพๆโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมันยากอีหลีจ้ะแห่งช่วงเรียนช่วงสิสอบเนี่ยโอ๊ย มันโฟกัสแต่แบบว่า เครียดนะแต่ตอนนี้แบบเรียนจบแล้ว โพดโพบ่ตก8คนผ่านแค่2อ่ะB1 นะ มันยากพี่น้อง <laughs> สายเยอรมัน การฟังกับการอ่าน45ข้อวินนี่ได้28เขียนจดหมาย20ข้อได้12คือต้องทำการฟังแล้วก็การอ่านน่ะต้องได้33คะแนนถึงจะได้ B1 มันบ่วินนี่ได้28เขียนจดหมายต้องทำให้ได้15คะแนนถึงจะได้อยู่ B1 วินนี่ได้12ได้ A2 แล้วการพูดไม่ต้องพูดถึงเลย จักได้โจทย์อีหยังตีโจทย์ก็บ่แตกคำศัพท์ก็บ่คุ้น เหมือนให้แพน ให้คุยกันอัน เกี่ยวกับนางพยาบาลนี่แหละพี่นี่ได้โจทย์นางพยาบาลกับเซลล์คนขายเนี่ยว่า อาชีพใดดีกว่ากันจังซี่อ๋อยากสำหรับวินนี่อยู่ ได้ลูก
Mama.
หนูหิวไหมลูก
Ja.
น้องรู้จะสระผมนะยังไม่ได้มัดผมเลย
Mama.
ผมไม่รู้ เอาอะไรคะ
Mama.
เอาอะไรคะ
Gucke. Gucke.
โอเค แม่เอาให้ไปไป น่าจะปิดกล้องแล้ว นานแล้วเนี่ย
TV. TV.
พอแล้ววันนี้
ฮะ
ให้ดูตอนแค่แม่กินข้าวเฉยๆ
Ja, TV, Mama. Mama, gucke. Gucke. Gucke, Mami.
ไปแล้วพี่น้อง
Gucke.
ค่อยเจอกันใหม่นะคะนี่ชิเล็ม
Mama, gucke.
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย